พูดถึงงานมอเตอร์โชว์นะครับ จะคุยกับใครได้ดีไปกว่าเจ้าของงานไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาอยู่กับพี่เอกครับ คุณอโนไทยเอี่ยมระเนาครับ สวัสดีครับพี่เอกครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถามถึงมอเตอร์โชว์หน่อยปีนี้ครั้งที่ สี่สิบหก ใช่ไหมพี่
ใช่
พื้นที่จัดงานเป็นไงบ้างครับปีนี้
ปีนี้นอกเหนือจากที่เรามี Challenger หนึ่งถึงสาม
ครับ
แล้วก็มี
ฮอสี่
หรือว่า Active Hall สี่
อืม
ซึ่งปีที่แล้วก็มี แต่ปีที่แล้วก็จะมีหนักๆก็จะเอารถซูเปอร์คาร์มาโชว์ใช่ไหมครับ แต่ปีนี้มีการย้าย accessory ทั้งหมดไปอยู่นู่นหมดเลย
อ๋อ ไปรวมไว้ตรงนั้นเลย
ใช่ตรงนั้นก็จะมีโอ้อะไรหลายอย่างมากมาย
Accessory
เจ็ดวันแรกเนี่ยจะเป็นโซนมีมีโซนจีนมาออกบูธ
จีนโซนจีนคืออะไรพี่
จีนเป็น auto part
พวก auto part
auto part มาออกบูธนะครับ
ครับ
แล้วก็มีโซน เรียกว่ามูเตลูก็ได้อะ
อ๋อ
ให้บูชาได้ด้วย
ครับ
อย่างพระพิฆเนศอย่างพระต่างๆนานาก็เป็นรูปโอ้ย
เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือเนี่ยลองต้องแวะไปดูได้
สวยงามน่าน่าดูมาก แล้วก็จะมีโซนรถบังคับ drift มีโซนจักรยานขาไถ
อ๋อ
แล้วก็ used car นิดหน่อย
ครับ
มีหลายอย่างเลยนั่นปีนี้นั่นฝั่งโน้น
อ่า เพราะฉะนั้นใครที่มางานปีนี้เนี่ย นอกจาก Challenger หนึ่งถึงสาม แล้วอย่าลืมไปที่
เออสี่
ฮอสี่ด้วย
แล้วมีห้าด้วยนะ
ห้าอยู่ตรงไหนพี่
ฝั่งตรงข้าม
ครับ
เรียกฮอห้าอยู่ติดกับอารีนาแต่นั่นเป็นฮอของ บี วาย ดี โดยเฉพาะ
อ๋อ มีกิจกรรมของ บี วาย ดี
ใช่เขาเอารถมาดำน้ำโชว์
อ่ะ ก็เรียกว่าปีนี้พื้นที่งานขยายมากขึ้นกว่าเดิม หลักๆเดี๋ยว Challenger หนึ่งถึงสาม ครับ ข้างในมีอะไรเดี๋ยวให้พี่เอกพาไปเดินชมดูหน่อยนะครับ ว่าแต่ละบูธแต่ละค่ายปีนี้มีอะไรมาแสดงกันบ้าง
ครับ โอเคครับครับไป
ไปพี่ ผมเดินเข้ามานี่ผมเจอเซเลน่านี่ผมชอบก่อนเลยนะหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ผมว่า น่า น่าสนใจนะนี่รุ่นใหม่นะหนึ่งล้านหกเนี่ย ใช่ไหม
e-power
e-power แล้ว
จัดว่าราคาดี
ดีมาก ต่างจากรุ่นที่แล้วซึ่งเป็น
ไฮบริด
ไฮบริด
แวะดูหน่อย แวะดูหน่อย
นี่หลังคาดำแต่รถสีสีน้ำเขียว
สีออกน้ำเงินน้ำเงินนะ น้ำเงินเขียวๆไหม
เออ
นี่ผมชอบข้างหลังเนี่ย
เออ มันเปิดได้สองส่วน
อันนี้เปิดแบบบานใหญ่
แต่แบบเต็ม แต่ถ้ากลัวติดข้างหลัง
ๆ นี่
นะ
อันนี้อัตโนมือ
ไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยมันจะฟาดได้เหรอวะ
นี่อัตโนมือ
เออ
เปิด เปิดอีกท่อนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
อ๋อ นี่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 
โอเคอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยข้อดีคือตรงนี้
อ่า เออว่ะ
แล้วมันพับได้หมดนะ พับแบนแล้วได้นะ
ได้ได้ได้
มันมันมันให้เรียบได้ปะ
นี่ไง
อ่าอ๋อขึ้นข้าง
ดึงเส้นสีน้ำเงิน
ๆกว้างกว้างกว้าง
พับอันนี้ลง
ได้อยู่แต่มันดีตรงที่มันเปิดสองสองส่วน
อ๋อ แต่ผมว่าเขาต้องเปิดเบาะแถวสามออก เพราะว่าแถวสองมันจะได้เอนมันได้เยอะๆป่ะ
อืมเอ้ยได้อยู่
อ๋อ นี่มันมันแยก มันขยับเข้าซ้ายขวาได้ด้วยนี่ นี่ผมชิดเข้ามานี่
นี่
ผมเข้ามาอย่างนี้ก็สบายนะ ตรงนี้แยกออกได้
นี่นอนอย่างนี้
เฮ้ยนี่เหมาะกับไปรับส่งลูกดีว่ะพี่
แต่ต้องมีลูกแค่สองคนพอนะมีมากกว่านี้น่าจะ
ก็กลางแถวสามไง เออแต่ไซส์นี้ผมว่ากำลังดีนะ ขับเองได้สบายๆไม่ใหญ่เกินไปด้วย เป็นอีกคันหนึ่งที่มามอเตอร์โชว์คราวนี้แนะนำเลยครับ ต้องเข้ามาดูหน่อย
เออเข้ามาดูแล้วข้างหน้าก็สวยมีลายไม้มีนู่นนี่นี่นั่น
สวยกว่าตัวรุ่นรุ่นไฮบริดนะ
จะบอกไว้เลยนะถามเซลล์ดีๆตอนซื้อให้เขาอธิบายให้หมดว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ฟังก์ชันต่างๆ
เออจริง
เพราะคนเราจะไม่ค่อยถามเซลล์
ตอนแรกผมยังคิดว่าเขาบอกเปิดราคาในงานมอเตอร์โชว์คิดว่าต้องมีสักล้านแปดล้านเก้า
เออเสียวเหมือนกันตอนแรกยัง
ใช่ไหม
คุยกันอยู่เลยแปดหรือเก้าแปดหรือเก้าขู่ไปเปิดมาเท่าไหร่หกแค่
ล้านหกเก้า แจ๋วเลยอ่ะ
โอ้ยดีเลย อ๋อที่เขาบอกไม่ต้องใช้ใช่ไหม
เออ
ไอ้นี่ส่วนใหญ่คนเราจะเตะแล้วมันไม่เปิดนะ ไม่เปิดมา
คือเนี่ยเพราะเขาแปะไว้ให้ตรงนี้ไง จริงๆมันต้องบอกไม่เตะนะพี่ยื่นถ้าเตะเนี่ยเจ็บนะ หลังเท้าบวมนะ
ไม่ ก่อนหน้านี้รถรุ่นอื่นที่มันมีเปิดท้ายอ่ะแต่ไม่เคยเปิดสักที
ใช่ก็มันไม่มีมันไม่มีบอกไง
เออเราไม่รู้เซ็นเซอร์อยู่ไหน
วอลโววอลโวข้างๆนี้หน่อย วอลโว
วอลโว่นี่เขาจะเปิดตรงใหม่เฉพาะรุ่นใหญ่นะรุ่น เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ กับ E
อี เอ็กซ์
อี เอ็กซ์
อี เอ็กซ์ กับ เอ็กซ์ซี
เก้าสิบ
เลือกเอาว่าจะเอา อี เอ็กซ์ หรือจะเอา เอ็กซ์ซี
เอาไฟฟ้าหรือ
แต่ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ก็มีทั้งแบบหกกับแบบเจ็ดนะ
ใช่
นี่เป็นหกที่นั่งใช่ป่ะ
แต่ภายในก็สวยมากนะ
มันมีมันมีมีทั้งหกมีทั้งเจ็ด
มันจะสะอาดเกินไปไหมข้างในเราจะทำมันสกปรก
พี่พี่พี่ผู้ขับดีกว่าผมจะเป็นผู้ผู้โดยสาร
เนี่ยสวยมากนะลายลายเนี้ย
สีนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยนะสีข้างนอกเนี่ย
แต่ต้องยกให้นะ Volvo ในภายในเขาดีไซน์ดีวัสดุดี ก็สี่ล้านกว่านะ คุ้มราคาแต่สีมันสวยมากข้างในนี่คือทรงเบาะด้วยสีเบาะด้วย
อ๋อ เป็น
ถ้าเป็นพี่พี่จะซื้อเลือกสีนี่แหละ
ภายในสีเนี้ยเหรอ
อืม
มันทำไมมันดูสะอาดตาอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบมาก
เอาใบจองมาชอบอีกแล้ว
เพราะเบื่อเพราะเบื่อสีดำ
<laughs> ลูกพี่ผมชอบอีกแล้วเอาใบจองมา
แล้วจริงๆมาดูแบบ
ผมเห็นด้วยส่วนใหญ่รถมันจะออกแบบสีดำไปเน้นสปอร์ตเป็นดำเงา
อืม เนี่ยดูลายไม้ดูนู่นดูนี่
เป็นพวกแบบว่าคาร์บอนอะไรพวกนี้นะ คันนี้ก็สวยนะ
อ่ะดูแต่
เนี่ยเปิดมอเตอร์โชว์นี่เลยงานพี่นี่แหละ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ถ้าไม่พร้อมไปไฟฟ้าก็ใช้แบบนี้ไปก่อน เออแต่นี่พอข้างในข้างในข้างในเป็นสีดำ
อารมณ์ปกติอารมณ์ปกติ ไม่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 หวือหวาไม่ดูไม่ไฮโซเท่าไหร่
เพราะไม่เพราะมันเป็นสีดำเปล่า
ใช่สีดำไงแค่สีแหละ ทำให้เปลี่ยนเลยนะ
ทั้งที่ไซส์รถมันก็น่าจะพอๆกันนะผมว่า
เหมือน body เดียวกันเนี่ย
เออ
มันแค่เครื่องไอ้นั่น
ไฟฟ้ากับกับปลั๊กอินไฮบริดแค่นึง
ไฟฟ้า อืม
อ่ะก็แวะมาได้นะครับบูธวอลโว่
แต่อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ จ้า
Mitsubishi
ต้องมานะเพราะเขามีรถเปิดตัวใหม่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน
นี่อันนี้อันนี้เป็นรุ่นพิเศษ Xpander เอช อีวี Play
อันนี้สวยนะเพลย์
แต่งชุดแต่งไง แต่นี่นี่
นี่
นี่เปิดก่อนเข้างานพี่เลย
X-Force ไอ เอช อี วี
เอาจริงๆ คิดว่าสวยไหมชอบไหม
สวย ชอบ
ชอบอะไรที่สุด
ยังไม่เห็นข้างในนะแต่ชอบข้างนอก
ไม่มองจากข้างนอกเนี่ยชอบอะไร ไฟกระจัง
รวมเลยอ่ะ
เหรอ สีแดงหลังคาดำ สีเหลืองหลังคาดำสีขาวหลังคาดำ
สีแดงสีแดงนี้ไม่ชอบชอบสีขาวสีดำ
จริงเหรอ
มีสีอื่นไหม
มี
อ่ะสีเหลืองก็พอได้อยู่แต่สีแดงนี้สีแดงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบสีแดงแนวนี้ชอบสีแดงเพลิงมาเลย
สีเหลืองอ่ะ เออ แต่ผมอ่ะ ผมอ่ะชอบไฟหน้ามัน ตั้งแต่วันเปิดตัวแล้วมองมาปุ๊บเห็นชอบไฟหน้ามัน
นี่มันกระจังหน้าก็ได้นะ รวมๆอ่ะมันต้องรวมๆ
อืม
แต่ body line body ข้างๆก็มันก็ท้ายก็สวยไฟท้ายก็สวย
นี่นี่นี่เจอพี่ต้องถามนี่เลย เป็นไง เป็นไง
น่าภูมิใจนะรถคันนี้ <laughs> สร้างที่เมืองไทย
ใช่
โดยมีช่างญี่ปุ่นมาอะไรมาก็ร่วมกับทีมไทย
เพิ่งรู้ว่าพื้นฐานมันมาจากรถกระบะไททันที่ผลิตบ้านเรานะ
ใช่เป็นรถบ้านแล้วก็เริ่มตั้งแต่รุ่นที่แล้ว
ทำไมรถแข่งมันต้องเอาถังน้ำมันขึ้นไว้บนเนี้ย ใช่ป่ะ นี่ถังน้ำมันมันป่ะ
หนึ่งคือ balance น้ำหนักรถส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งมันเป็นถัง safety
ไอ้พวกเนี้ยเหรอ
ถัง safety มันมันคือมันมันมันแข่งรถต้องใช้ถัง safety ถัง safety ต้องตี cover ด้วยอะไรสักอย่างเลยอลูมิเนียมอย่างเงี้ยเพื่อเผื่อป้องกันมันไงข้างในเป็นถัง safety
เบาะพวกนี้ตัวหนึ่งแพงไหมพี่
อันนี้อันนี้ไม่ใช่คาร์บอนอันนี้ก็น่าจะสามสี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นสี่หมื่นไม่ใช่คาร์บอนนะ
อ๋อ มี safety บง safety belt
แต่อันนี้มัน มันมีคันหนึ่งนะไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่มิตซูบิชิที่นู่นเลยนะคันที่ชนะปีแรกอ่ะอันนี้คันนี้เป็น
ที่ญี่ปุ่นเหรอ อ๋อ
ไปอยู่ที่นู่นเลยใช่ปีแรกที่เขาลงลงเลยเขาได้แชมป์เลยไง
ตอนที่เขาได้แชมป์ใช่ไหม อ๋อ
อ๋อมัน body ที่แล้วแล้วตอนนี้ญี่ปุ่น hot มากนะรุ่นนี้นะญี่ปุ่นคือขายได้เยอะนะพวกไฮโซก็ซื้อไปเป็นเพราะญี่ปุ่นแพงมันล้านกว่าบาทเงิน
เฮ้ยแล้วซื้อไปทำอะไรกันน่ะ
นำเข้าจากไทยไปไง
แล้วไปทำอะไร
เขาก็ไปขับขนของเขาอะไรแต่คือเขาเป็นคนประเภทยังไงไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบถ้าขนของจริงจังเขาใช้รถหกล้อเล็กหรืออะไรฮะ
เออ
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมิตซูบิชิเนี่ยเริ่มมามาฮิตก่อนหน้านี้จะเป็นรีโว
เออ
พวกรถมันล้านกว่าบาท
อ่าฮะ
มันแพงสำหรับญี่ปุ่นแล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่ขับก็อีกระดับนะแล้วตอนนี้พอเพิ่งเปิดตัวตอนนี้สื่อไหนก็แล้วแต่ลงแต่รุ่นเนี้ยแต่งานโชว์ที่ไหนก็มีแต่รุ่นเนี้ย
เออ อ๋อ
เป็นโปรเจกต์แรกมั้งที่ Ralliart เขาร่วมกับมิตซูบิชิก็จะกลับมากลายกลับมาของ Ralliart ใช่ไหมเป็น
ครับ
body ก่อนหน้านี้อันหนึ่งแป๊บเดียวแล้วก็มาเป็น body นี้
อืม นะ อ่ะก็เป็นบูธ
ก็ปีนี้ตามเชียร์กันเหมือนเดิมปีนี้ก็มี
ตามเชียร์นะครับ Asia Cross Country Rally กับ Mitsubishi Ralliart
เฮ้ยมีคันหนึ่งอยากดู
คันไหนครับ
เขาบอกว่าย้อนยุคอ่ะย้อนยุค
เอาเดเอาเดนี่ Isuzu เลี้ยวขวา Dragon Max นี่ไอ้ทรงนี้ต้องนึกถึงอะไรนะ Isuzu มังกรทอง
อ่า
ใช่ป่ะ
เมื่อก่อนวัยรุ่นเขาจะไปวางเครื่องกันวางเครื่องเจบ้างเครื่องอะไรบ้าง
นี่เท่ากับเขา แต่นี่เหมือนเขาแบบเขาเอารถเอารถเก่ามาทำใหม่ใช่ป่ะ
ใช่เครื่องใหม่นะเครื่องรุ่นใหม่นะดูดิ
อ๋อเป็นเป็นเครื่องไอ้นี่นี่
นี่เห็นฝายป่ะ
เป็นเครื่อง สองจุดสอง ใหม่
อ่า
เพราะนั้นเขาก็รีบิวใหม่หมดภายในก็น่าจะใหม่นะ
ก็ดีนะคนมีรถแล้วมาทำให้มันคือรถถ้าสภาพเดิมจริงๆมันจะขับลำบากไม่สนุก
อืม
แต่พอทำเนี่ยเปลี่ยนข้างในใหม่ให้มันดูนั่งสะดวกสบายมากขึ้นเครื่องดีมากขึ้นใช่ป่ะ
ใช่
เท่ดีเท่ดีคันนี้
เขาบอกเป็นคันเดียวในโลก ใครสนใจลองแวะมาดู
ก็คงคงคงจะเป็นอย่างนั้น
งานมีถึงวันไหนพี่
วันที่หกเมษา
หกเมษา
ใช่
มีตั้งแต่
ความจริงวันบุคคลทั่วไปก็ยี่สิบหกถึงหก
ยี่สิบหกมีนาคมถึงหกเมษา
มีนาถึงหกเมษา
นะมีชั้ง Challenger หนึ่ง สองสาม
สองสามสี่
แล้วก็ Active Hall สี่
สี่แล้วก็แถมฮห้าอีก
Hall ห้า ฝั่งนู้นด้วย ปกติเข้าชมงานซื้อบัตรหน้างานได้เลยไหม
ได้เลยครับซื้อบัตรหน้างานได้เลย
มีชิงโชค
มีชิงโชคชิงรถ มอเตอร์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มีหมด
อ่าแล้วก็ใครที่มาถึงที่งานนะครับแนะนำว่ามาเริ่มจากที่ Challenger นี่ก่อนก็ได้
อ่าหนึ่งสองสามก่อนครับ
เออเดิน Challenger หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บแล้วก็แวะไปฮอสี่
แต่จะบอกอีกอย่างนะ
ว่า
เข้าฮอสี่สะดวกกว่า ถ้าคุณมาทางลงทางด่วนมาจะเห็นสนามฟุตบอลของทีมเมืองทองยูไนเต็ด
เมืองทองอ่า
ตรงข้ามตรงสนามจะมีทางเข้า นั่นคือฮอสี่
อ๋อ
แต่คุณต้องอาจต้องไปยูเทิร์นมานิดนึงอ่ะคือคือเล็งเล็งตรงนั้นไว้ก่อนเข้าไปปุ๊บจะเข้าอาคารจอดรถได้เลย
อืม อ๋อมีอาคารจอดรถข้างหลังเหรอ
อ่า อ่าคู่กัน
ไม่ต้องมุดมาใต้ Challenger เนี่ยเหรอ
แล้วพอขึ้นจอดอาคารก็มันก็มีทางเชื่อมเข้ามาในฮอสี่เลยแล้วคุณสามารถจะ connect เข้ามาในฮอนี้ก็ได้หรือไปฮอสี่ก่อนก็ได้
อ่ะ มีรถให้ทดลองขับด้วยไหมที่งาน
มีครับก็มาติดต่อตามบูธของแต่ละเจ้าแล้วก็จะมีรถรับส่งไปส่งที่สนาม test ที่ริม
มี
lake
อ๋อมีตรงริมเลคทำเป็นสนามเทส
ใช่สนาม test drive
อืมนะครับก็ครบถ้วนนะครับใครที่จะมางานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับอย่างที่พี่เอกแนะนำนะทางเข้าง่ายๆแวะเข้าฮอสี่ก่อนเลยหาที่จอดรถง่ายสะดวกด้วยนะครับมีรถเปิดใหม่มีแคมเปญมีโปรโมชั่นข้อเสนอพิเศษที่สำคัญเลยคือมีรถให้ทดลองขับ
ครับ ครับ
สนใจรุ่นไหนติดต่อแต่ละบูธนะครับเขามีสนามให้ทดลองขับอยู่ที่ริมเลคด้วยนะครับยังไงก็แวะมากันนะครับ
ครับ
ยี่สิบหก มีนาคมถึง หก เมษายนครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เอกมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ